ครับทีนี้ก็มาถึงการดูรวมทั้งฝ่ามือเส้นในมือแล้วก็บวกกับ ลายนิ้วนะครับ อย่างนิ้วกลางนี่เป็นลักษณะของลายมัดหวายนะครับ มือข้างขวาเนี่ย ทั้ง ข้างขวาและข้างซ้ายแล้วก็นิ้วชี้ด้วยเป็นลักษณะของมัดหวายอย่างนิ้วกลางข้างขวาเนี่ยหมายถึงว่าการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก งานที่ละเอียดงานที่มีความปราณีตการแยกแยะประสาทสัมผัส กับด้านศิลปะด้วยนะครับอย่างนิ้วกลางนี่แต่ถ้าเป็นนิ้วกลางข้างซ้ายนี่มันจะพูดถึงการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับ การเดิน การเต้นเล่นการกีฬาพวกนี้ทีนี้ถ้าดูกับในมือนี่นะ อย่างเพราะมาดูประกอบกับเนินนะครับลักษณะของเนินก็เต็มทั้งสองข้าง แล้วก็มีเส้นที่ส่งเสริมเข้ามาในเนินเสาด้วยการทำงานจึงมีแนวออกแนวลักษณะความละเอียด การบริหารลักษณะ นิ้วชี้นะ มีลายก้นหอยอยู่แล้วหมายถึงนักบริหารเป็นผู้บริหารอยู่แล้ว และมันก็คือการใช้เหตุผลเมื่อมีเส้นส่งเสริมเนี่ยลักษณะเส้นส่งเสริมคือเส้นมัน หมายถึงเส้นที่มันตั้งขึ้นมาแล้วมันไม่ตัดนะครับไม่มีเส้นตัดและก็เส้นที่ดูชัด เกิดเป็นลักษณะสามเหลี่ยมตัวนี้คือ ความสร้างสรรค์ในการทำงานและมัดหวายนี่มันยังพูดถึงเรื่องของความประณีตความละเอียดอ่อนการรู้จักปรับตัวในการทำงาน มีความอ่อนโยน มีความเข้าใจในการทำงานได้ดีมาบวกส่งกับลักษณะของเส้นวาสนาที่ดีทั้งสองข้างนะครับวาสนานี่ถือว่าวาสนาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีการงานที่ดีทำ เพราะว่าวาสนาที่เห็นเนี่ยออกจากเนินจันทร์ทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ยาว ชนในตำแหน่งของเส้นหัวใจทะลุผ่านขึ้นไปได้อีกเนี่ยเส้นก็ชัดเจนดีด้วยแล้วไม่มีเส้นมา เป็นอุปสรรคมาบั่นทอนเนินก็ไม่ได้ยุบไม่ได้แฟบเสียหายมากการทำการงานใดๆเนี่ย ก็จึงเป็นในลักษณะที่ว่าทุกอย่างมันจะมีขั้นมีตอนมีลำดับในการทำ เมื่อมีลักษณะความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเองแล้วย่อมก็จะทำให้เจ้าตัวเนี่ยเรียกว่าพัฒนาตัวเองขึ้นไปสู่ความสำเร็จไปนั่งอยู่ในตำแหน่งที่สูงได้นะครับ เมื่อรวมความหมายของมัดหวายและก้นหอยเข้าด้วยกันเนี่ยในลักษณะของการทำงานจึงเป็นคนที่มีลักษณะความเป็นผู้นำกล้าที่จะตัดสินใจแต่การตัดสินใจที่ว่านี้ไม่ได้ตัดสินใจอยู่บนความ รวดเร็วเพราะมันมีตัวชะลอลงมาก็คือมัดหวายคือตัวมัดหวายคือยืดหยุ่นการตัดสินใจช้าคือตัวละเอียดคือตัวรอบคอบ กับลักษณะของทรงมือด้วยนะครับเรียกว่ารู้จักการที่จะเห็นอกเห็นใจผู้อื่นลูกน้องบริวารอารมณ์อร่วยเป็น พอมาบวกกับแนวของเส้นบน เส้นอาทิตย์เนี่ยก็เป็นเส้นที่ชัดเจน เส้นที่สวยเป็นลักษณะเส้นที่โค้งขึ้น เป็นแนวเป็นลักษณะเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมตัวนี้ก็คือแนวที่ต้องบริหารที่ต้องดูแลเอง แล้วก็ต้องใช้อะไรต้องใช้จินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ด้วย เพราะมันจะบวกกับเส้นนี้เข้ามาอีกเส้นธุรกิจที่ออกมาจากตำแหน่งนี้นะตำแหน่งเนินโรคนี้หมายถึงว่า งานที่เจ้าตัวทำเนี่ยเป็นลักษณะงานที่ต้องระมัดระวังรอบคอบ ต้องใส่ใจในการทำงานในการบริหารมันออกมาจากเส้นชีวิตก็คือตัวเอง ต้องคุมด้วยความสามารถความเข้าใจความรอบคอบ ต้องดูแลใกล้ชิด ในการทำงาน เพราะจุดที่ส่งเสริมในมือนี่มันก็มีหลายจุดหนึ่งละก็เส้นวาสนาด้วยเส้นธุรกิจด้วย เส้นอาทิตย์ด้วยเนินด้วยแล้วก็มีลายก้นหอยมีลายมัดหวายอยู่ในตำแหน่งที่นิ้ว สำคัญสำคัญนะครับ นิ้วชี้นี่ นิ้วโป้งอย่างเงี้ยอย่างนิ้วนางข้างซ้ายนะครับเหมือนกับเป็นก้นหอยกระเป๋ากลางนะ คือความหมายของนิ้วนางเนี่ยนะครับพูดถึงการสื่อสารการรับฟัง การมีอารมณ์ดีสุนทรียภาพทางดนตรีอย่างเงี้ยนะเรียกว่ารู้จักผ่อนคลายเป็นนั่นแหละ อย่างนิ้วนางข้างขวานี่จะเป็นมัดหวายนะครับคือนิ้วนางข้างขวามันพูดถึงการจำแนกแจกแจงการรับฟังการสื่อสารทางภาษา การนำเสนอการพูดการจากันในทางที่ว่า มีเนี่ยมันเป็นตัวลักษณะส่งเสริมนะครับเป็นตัวลักษณะส่งเสริมของในมือเจ้าของมือนี้ เรียกว่ารู้วิธีจะนำเสนอยังไงจะบอกยังไง เนี่ยมันคือลักษณะของการสื่อสารแบบนั้นการได้ภาษาเข้ามาอีกนะครับ อย่างเส้นในมือเนี่ยครับเรียกว่าไม่มีจุดที่มาเป็น จุดด้อยนะเส้นในมือเนี่ยถือว่าไม่ด้อยนะ วาสนามันจุดนึงจะเกิดจากเส้นชีวิตแต่มันก็ผ่านเส้นสมองขึ้นไปได้ ให้เห็นอย่างชัดเจนคือวาสนาพึ่งความสามารถตนเองแล้วบรรลุในเป้าหมายที่ต้องการกระทำพอได้วาสนาส่วนเนี่ยสองเส้นเนี่ยจากเนินจันทร์เนี่ย มาต่อยาวโค้งเนี่ยเป็นงานที่ดีนะครับเป็นเงินรายได้ที่ดีด้วย และ มันการที่มันยาวขึ้นมาบนเส้นหัวใจมันพูดถึงเรื่องของการทำแล้วประสบความสำเร็จแล้วอยากจะต่ออีกอยากจะได้อีกอยากจะเพิ่มเติมขึ้นไปอีกอยู่เสมอ ก็คือส่วนนี้ คือวาสนาทั้งมือซ้ายมือขวานะครับมันพูดในเรื่องเดียวกัน พูดถึงเรื่องการงานความมั่นคงในอาชีพการงานรายได้ที่ดีการต่อยอดอาชีพ อยากจะทำเพิ่มขึ้นไปอีกหารายได้เพิ่มขึ้นไปอีก พอเส้นอาทิตย์ก็มาส่งเนี่ยในเส้นอาทิตย์ในมือข้างขวาข้างซ้ายเนี่ย ข้างซ้ายก็มีเส้นอาทิตย์มาส่งออกจากเส้นชีวิตออกจากเส้นวาสนาขึ้นไปอีก อย่างนิ้วก้อยนะครับก็เป็นมัดหวายทั้งสองข้างนะครับนิ้วก้อยมัดหวายทั้งสองข้างนิ้วก้อยมันก็พูดถึงเรื่องความสามารถในการอ่านการเรียนรู้การทำความเข้าใจ กับสิ่งต่างๆที่มองเห็นสิ่งที่เข้าใจของว่าเข้าใจในธรรมชาติของความเป็นอยู่ของคนของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างได้เป็น มันก็เป็นส่วนเรียกว่าส่วนสำคัญที่เข้ามาส่งเสริมแบบไหนส่งเสริมในลักษณะคือสิ่งที่เห็นนะสิ่งที่เห็นก็นำมาประมวลนำมาวิเคราะห์เป็นเหตุเป็นผลออกไป มีการแจกแจงรายละเอียดในการทำงานเนี่ยให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาได้เป็นอย่างนี้นะครับมันก็เลยจะหวนกลับมาส่งเสริมอีกทีนึงก็เป็นเรื่องของการเงินฐานะตำแหน่งที่ดีขึ้นเพราะมีผลงานมันก็ย่อมมีตำแหน่งมีอะไรที่ดีขึ้นตามมาอีกอย่างนี้นะครับ อยู่ในตำแหน่งที่สูงนะเป็นตำแหน่งที่สูงอยู่ระดับเป็นผู้จัดการนะครับเพราะทั้งเส้นทั้งลายนิ้ว มันมาในทางเดียวกัน คือหนึ่งละ มีลักษณะความเป็นผู้นำมีสภาวะของความเป็นผู้นำสองมีการเข้าใจการใช้เหตุใช้ผลที่ดีมีความละเอียดมีความประณีตในการทำงาน การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในลักษณะของการทำงานการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานกับคนรอบข้าง การรับฟัง การเข้าใจในคำสั่งที่สั่งมา หรือว่ามันเป็นจุดมาผสมผสานกันนะครับอย่างเนินประหลาดที่กว้างมันก็พูดถึงเรื่องความมุ่งมั่นความจริงจังพลังความเข้มแข็งของสภาวะอารมณ์ของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็เส้นที่มันยาวเส้นสมองก็ยาวปลายแหลมคมมันคือการใช้เหตุใช้ผลนะในลักษณะของเส้นสมองก็ปลายแหลมคมก็มีความเฉลียวฉลาดเพราะลักษณะมือนี้ก็เป็นลักษณะของมือนักคิดมือนักปราชญ์อยู่แล้วนะครับ เพราะลักษณะมือนักคิดนักปราชญ์ก็คือความเป็นผู้นำนั่นแหละ และคือการไม่หยุดคิดไม่หยุดทำด้วยเช่นกันมือนี้เมื่อมีฐานะดีแล้วก็ไม่หยุด อยู่แค่นั้นเรียกว่าจะหาเพิ่มอีกก็จะมีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนั่นแหละและรายได้ที่ว่านี้สำหรับมือนี้อยู่ในระดับไหนมันก็อยู่ระดับเหนือกว่า10ล้านนะครับคือ10ล้านนะมันถึงแล้วแหละมันอยู่แค่ว่ามันจะเกินขึ้นไปได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะ แล้วก็จะมีเส้นดีๆอื่นๆเข้ามาเสริมก็คือเส้นนี้จะเป็นเส้นลาภนะเป็นเส้นลาภเนี่ยข้างแนวของเส้นชีวิตเนี่ยแล้วก็จะมีโชคชีวิตมีโชคมีลาภจากการทำงานด้วยเช่นกัน หรือโชคลาภอื่นๆนะครับ ก็คืออย่างนิ้วโป้งที่มีมัดหวายทั้งสองข้างอย่างนิ้วโป้งที่มีก้นหอยทั้งสองข้างทั้งมือซ้ายมือขวานะครับ เนี่ยมันรวมกันแล้วคือภาวะความเป็นผู้นำการตัดสินใจที่ดีมีความเด็ดขาด มีการเรียนรู้มีลักษณะของเป็นบุคลิกของผู้นำที่มีความเข้าใจ กับผู้อื่นได้อย่างนี้นะ อย่างสองนิ้วเมื่อกี้มันก็ส่งเสริมแล้วเมื่อมาดูกับเส้นเนี่ยกับลักษณะมือเนี่ย โดยลักษณะมือมันก็บอกอยู่ว่าเป็นคนที่ชอบบคิดชอบบริหารชอบทำนั่นทำนี่อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ พอมาดูเส้นก็เส้นยาวอีกทีนี้ เนี่ยก็เส้นยาววาสนาก็ดีนี่การงานอาชีพนี่ เนินอีกเนี่ยเนินก็ไม่ได้จุบไม่ได้แฟบอย่างนี้เนินก็กว้างในมาตรฐานอย่างนี้ มันเลยกลายเป็นว่าแต่ละจุดแต่ละส่วนทั้งจุดดีจุดเสียเนี่ยเพียงแต่ว่ามันจะมาอยู่ในนิ้วไหนของแต่ละคนนะมันจะมีเยอะมีมากน้อยต่างกันเท่านั้นแหละนะครับ ไอ้ที่นำมาเสนอนี่ไม่ได้อยู่ในการดูแบบจริงๆนะไอ้ตัวลายก้นหอยลายพวกนี้ เป็นเคสกรณีศึกษานะครับเป็นเคสกรณีศึกษาเอามาประยุกต์ใช้งานดูเฉยๆว่า มัน มีส่วนในทางที่จะสอดคล้องกันไปได้ไหมเพื่อจะเป็นการต่อยอดความรู้ขึ้นไปได้อีกนะครับก็ไม่ได้มีแค่เพียงมือนี้คนเดียวนะยังมีมืออื่นเนี่ยที่ให้ความร่วมมือส่งลายนิ้วมือมาให้เก็บไว้นะครับก็มีหลายคนอยู่เนี่ยครับอย่างตัวอย่างมือนี้นี่ที่ส่งมาใหม่นี่อันนี้ไม่มีก้นหอยเลยนะ มีแต่มัดหวายแล้วก็ลักษณะโค้งกระโจมนะครับเนี่ยไม่มีก้นหอยเลยเนี่ย ตำแหน่งของมือนี้ก็จะต่ำลงไปกว่ามือที่นำเสนอเป็นภาพสีน้ำเงินนั้นนะครับอย่างมือนี้ ไม่มีก้นหอยเหมือนกันแต่มีหลายรูปแบบมีทั้งโค้งกระโจมมีทั้งโค้งลาบมีทั้งมัดหวายอีกเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวลักษณะหนึ่งเมื่อไปดูกับลายเส้นนะที่ได้ดูมาแล้วนะครับ เมื่อเห็นกับตัวนี้แล้วย้อนนึกไปดูในมือที่ผมดูไปแล้วนี่มันจะออกแนวอิสระมากกว่ามือนี้นะอันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนี่เพื่ออะไรเพื่อจะบอกว่าในมือของคนเราเนี่ยแต่ละส่วนแต่ละเส้นเนี่ยมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่อีกเยอะนะมีอะไรที่ซ่อนอยู่เยอะที่มันน่าสนใจหลายอย่างนะครับแต่คลิปนี้อาจจะดูยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่หรอกนะ เพราะมันเป็นคลิปแรกๆนะครับอาจจะมีอะไรติดติดขัดขัดหรือขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับท่านผู้รู้ที่เกิดว่าพลัดหลงเข้ามาดูนะ พลัดหลงเข้ามาดู ก็จะพยายามปรับปรุงการนำเสนอให้มันดีขึ้นรอบคอบขึ้นให้มีหลายมุมมองมากขึ้นนะครับในอนาคตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ขอบคุณที่ติดตามด้วยดีเสมอมาครับ